มากันยังมากันยัง มาหรือยัง อ่ะเมื่อกี้ก็หลายคนก็ได้เห็นที่โพสต์ไปแล้วนะ ที่โพสต์เกี่ยวเรื่องไอ้นี่อ่ะ เรื่อง ที่โพสต์ไปล่าสุด ก็มีคนเข้าไปด่าหิวนู่นนี่นั่นนะมันเป็นเรื่องของครอบครัวแหละจริงๆก็ไม่น่ามาโพสต์หรอกใช่ไหม แต่ ก็นะโพสต์ไปแล้วน่ะ มันก็คือความรู้สึกนั่นแหละ ที่พูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจนะ ก็คนก็บอกว่าทำไมแม่นิสัยแย่งี้แม่นิสัยแย่งู้นอย่าเพิ่งไปด่าเขาอย่าเพิ่งไปด่ามันมันไม่ดีมันเหมือนเอาเมียออกมาประจานนะ ฟังความเหี้ยของกูก่อน ก่อนที่จะไปด่ามันฟังความเหี้ยของกูไว้ <coughs> อยู่กันมาเนี่ยเก็บตังค์กันมาทำงานกันมาก็เก็บตังค์กันมาใช่ไหมปีแล้วไอ้ฮิวก็มีงานเยอะนี่ก็มีงานเยอะ แต่ เข้าใจคนหลงว่ะคนหลงเรื่องกับการใช้เงินป่ะไอสัตว์มีตังค์เยอะไม่พอเว้ยไม่พอเว้ยไม่พอเว้ยอ่ะไปไม่รู้ทำไงอ่ะไอ้เอเคไปนู่นดีกว่าแทงบอลดีกว่า ไอสัตว์ หมดไม่รู้กี่ล้าน นะ อ่ะอันนี้ความคิดของเราแล้วตัวครั้งที่หมดเนี่ย <coughs> ไม่ใช่ใครเลยเมียกูนั่นเลย ขายทองมั่งนู่นนี่นั่นมั่งเอาทองให้เรานู่นนี่นั่นมั่งอ่ะเราก็ช่วยเราหลายทีหลายแสนอ่ะ ซื้อทองให้5 บาทอ่ะกลัวไปจำนำเล่นการพนันติดการพนันการพนันเข้านู่นนี่นั่นนะ ไม่ต้องวันนี้พูดความจริงพูดอะไรทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยให้แม่งดับดับไปเลยจบสักทีไอ้สัตว์เข้าใจป่ะ ดับดับไปเลยไม่สนใจแล้วไอ้เหี้ยอยู่นี้ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ ทำงานตามที่เหลือให้เสร็จไอ้สัตว์แล้วก็หายไปจากวงการนี้แม่งไปเลยไอ้สัตว์ ให้หมดสัญญากับทุกคนแล้วจะไปพอไอ้สัตว์ หรือว่าชีวิตคู่แม่งไปกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ที่มีมาเนี่ยฮิวเป็นคนสร้างนะก็บอกไว้บ้านเบิร์นอะไรพวกนี้ฮิวเป็นคนสร้างหมด กูก็ นะ แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็มันก็ขอร้องเราโอเคหรือว่า ผมก็ขอร้องว่าโอเคว่าสิ้นปีเล่นบอลโอเคเราก็ไม่เล่นบอล นะแต่ปีแล้วเนี่ยกูเหี้ยเลยกูล้างผลาญมาสุดๆโอ้โหสุดยอด ไม่ต้องโทรมาใช่ไหมฮิวจะคุยไม่ต้องโทรมา จะโทรมาทำไมวะ ปีที่แล้วเราล้างผลาญมันเยอะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปด่ามันฟังความก่อนฟังก่อน แต่มันติดเที่ยวก็คือติดเที่ยวมันไม่ว่าไม่อะไรแต่คือแบบ กูเลิกแล้วอะกูเริ่มกูพยายามแล้วเนี่ยกูตอนนี้กูทำดีเนี่ยพอกูเริ่มทำดีไอ้เย็ดแม่มึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหม กูต้องทำงานส่งเขาเนี่ยกูต้องทำงานส่งเขาถ้าเป็นแทบตายเนี่ย ไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งไปด่าว่ามันไม่ดี ถ้ามึงรู้ว่ากูล้างผลาญมาเท่าไหร่ นะ เพราะฉะนั้นไอ้เหี้ยจะอยู่กันไปไอ้เหี้ยกูว่าเรื่องคิดทุกวันคิดไอ้เหี้ยตัวเองมันเป็นคนล้างผลาญทุกวันนี้บ้านแบบไม่ชีวิตพังเหี้ยอะไรพังแม่งเพราะกูนี่วะ ไอ้สัตว์กูคิดน้อยใจตรงนี้มาตลอด ไอ้เหี้ย มึงเคยเจอสถานการณ์ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนอนอยู่ด้วยกันนอนอยู่ด้วยกันแต่ไม่คุยกันป่ะ เคยว่าแบบ ไอ้เหี้ยรอยยิ้มยังแทบไม่มีให้กูเลย มันจะไป กูเนี่ยเพื่อนเวลาเพื่อนโทรมาเลยกูก็ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปไม่ได้นะกูต้องอยู่กับเมียกูต้อง นู่นนี่นั่นนะ คือกูก็บอกเมียกูดูลูกไม่ได้นะ กูไปทำงานกับพี่เก่งกูบอกพี่เก่งครับผมขอไม่รับงานแล้วนะเพราะผมอยากอยู่กับเมียกับลูกอย่างเงี้ย นะ ไอ้เหี้ยมึงเคยเจอป่ะแบบอยู่ด้วยกันนะผัวเมียอยู่ด้วยกัน คำว่ารักเนี่ยแม่งได้ยินน้อยกว่าคำว่าเบื่อคำว่าเซ็งอีก แม่งเป็นคำธรรมดานะไม่คำว่าเบื่อคำว่าเซ็งแต่ถ้าแม่งเป็นคำที่คนที่แบบเราแบบไอ้เหี้ยอยู่ด้วยแล้วมีความสุขพูดกับเราอ่ะ คือกูถามมาทำยังไงไม่ให้เซ็งอ่ะทำยังไงไม่ให้เซ็งอ่ะขอไปหาเพื่อนได้ไหมอ่ะไปอยากไปทะเลอ่ะไอ้เหี้ยอยากไปไหนอ่ะไปเลยไปกับเพื่อน มีใครกูถามพวกมึงมีใครบ้างวะมาอยากให้เมียไปทะเลไปเที่ยวนู่นนี่ ไม่ต้องโทรมาใครโทรมามึงไม่ต้องโทรมาเลยเดี๋ยวกูด่าให้หน้าหงายไอ้สัตว์ถ้าโทรมาอีกเนี่ย พี่ตั้มอย่าโทรมาพี่อย่าเพิ่งโทรมา ผมยังไม่อยากรับสายใครเลยพี่ น่ะเอาเป็นว่าทุกคนถ้ายังไม่รู้อะไรอย่าไปด่าอย่าเพิ่งไปด่าฮิวเอาว่าให้รู้ว่าผมล้างผ่านผมทำอะไรพังมาทั้งหมดแล้วเข้าใจป่ะในความผิดของมันมันไม่น้อยแต่คือตอนนี้มันสถานการณ์ครอบครัว มันก็ไม่ดีแล้วอ่ะมันก็ไม่รู้จะทำไงแล้วถ้าเมื่อ เป็นอย่างนี้ถ้า อยู่กันแล้วมันอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่มีความสุขถ้ามันแบบอยู่กับเราแล้วมันเบื่อมันเซ็งมันอยากอยู่กับเพื่อนก็คงต้องถึงเวลานั้นอ่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ทำไงได้ไอ้เหี้ยตัวเราไม่ดีอ่ะเพราะฉะนั้น เมื่อกี้มันคิดว่ามันบอกว่าเราโพสต์นี้เราประจานมันนี่เราบอกไม่ต้องห่วงแฟนเดี๋ยวกูประจานตัวกูเองให้เขารู้ ไม่ต้องห่วง นะ ผมเป็นคนทำลายทุกอย่างจริงๆงั้นมีบ้านมีทุกอย่างมีอะไรหมดแล้วอย่างเงี้ย แต่คือเขาใจว่ากูทิ้งชีวิตวัยรุ่นเนี่ยตอนนี้กูทิ้งชีวิตวัยรุ่นมึงถามเพื่อนกูได้เพื่อนกูโทรมากี่ครั้งกูแบบไอ้เหี้ยกูไม่ไปกูอยากอยู่กับเมียกูจะอยู่กับลูกสิ่งที่ทำให้กูมีความสุขที่สุดคือหน้าลูกหน้าเมีย นะวันนี้คลิปนี้เผยแพร่ไปกูจะดับกูจะอะไรกูไม่สนดับไปไอ้เหี้ยจบแล้วกูไม่อยากทำอะไรแล้วเหมือนกัน เนี่ยความเหี้ยกูมีเยอะยังมีเยอะไม่ต้องห่วงความเหี้ยกูมีเยอะที่ทำไว้อะ มันมีเยอะ โอ้โห ทุกอย่างอะ ในฮิวมันคอยช่วยเหลือทุกอย่างช่วยเหลือคนในบ้านกูคนเหลือใช่มันช่วยเหลือทุกอย่างทุกสิ่ง นะ จะช่วยมันจะหมดอะช่วยมาเยอะช่วยทุกคนอะ โอเค แต่กูไม่ได้ต้องการอะไรกูต้องการแค่ ความรู้สึกที่แบบไอ้เหี้ยให้มันเหมือนเดิมอะ อะไรไอ้เหี้ยมันแบบเหมือนจะเติมเต็มกูเคยบอกพวกมึงแล้วว่าไอ้เหี้ยมึงอย่ามองความรักกูว่าแม่งสวยงามไอ้เหี้ยมันแบบ มันไม่ใช่เป็นอย่างที่มึงคิดอะมึงเข้าใจปะบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เป็นแบบมึงคิดอะ เพราะฉะนั้นกูโพสต์ไปสื่อความหมายไปมันยังไม่เข้าใจที่กูโพสต์เลยแต่กูบอกว่าต้นไม้เนี่ยถ้าแม่งไม่รดน้ำมันก็ตายแม่งก็เหมือนกับคนเนี่ยไอ้เหี้ยถ้าแม่งไม่เอาใจใส่มันก็อยู่ไม่ได้ มันก็ยังตีความหมายไม่ออก กูพยายามจะโพสต์นู่นโพสต์นี่พยายามพูดนู่นพูดนี่เพื่อสื่อความหมายไอ้เหี้ยมันก็ยังตีความหมายไม่ออก เพราะฉะนั้นถ้ามันคิดว่า เพื่อนที่มันอยู่กับมันตอนนี้รักมันมากกว่ากู ก็ไม่มีอะไรจะพูด ก็ไม่มีอะไรจะพูด ก็ไม่มีอะไรจะพูดก็คงต้อง เพื่อลูกอะผมทำอยู่แล้วผมทำมาตลอดเพื่อลูกอะแต่ไอ้ฮิวมันก็ทำมาตลอดมันพยายามสร้างอนาคตเพื่อลูกผมทำผิดเองปีที่แล้วผมทำเหี้ยเอง แต่ตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาผมรับปากมันผมจะไม่ยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมก็ไม่ทำผมก็ทำผมก็ไม่ ได้ผิดสัญญาตั้งแต่ปีที่แล้วผมคือความรู้สึกเข้าใจว่ากูกลับตัวกูทำตามที่กูสัญญาแล้วนะ แต่กูกลับมาได้สิ่งแล้วเนี่ย กลับมาได้อีกแบบ เพราะฉะนั้นนะอย่าเพิ่งไปด่าเขาถ้ายังไม่รู้ความจริงอ่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอามาประจาน ไม่ได้ประจานเผื่อบางคนเนี่ยที่ผู้หญิงบางคนเนี่ยถ้าเจอผมเนี่ยป่านนี้เขาทิ้งแล้วอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ทิ้งผมไปตอนนี้ใช่ไหม แต่ในวันนี้เขาก็ยังไม่ทิ้งผมแต่ผมว่าผมคงต้องเลือกเองแหละว่าถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปถ้าสถานการณ์ครอบครัวเป็นอย่างนี้ต่อไปมัน เรื่องครอบครัวไม่ควรเอามาออกสื่อหรอกจริงแต่คือเมื่อกี้โพสต์ไปแล้วแล้วมีคนไปด่ามันไง ก็เลยไม่อยากให้ไปด่ามันอยากให้รู้ความจริงก่อนว่ากูเนี่ยทำเหี้ยอะไรไว้มั่งเข้าใจป่ะ กูทำเหี้ยกับมันไว้เยอะถ้าเป็นคนผู้หญิงคนอื่นเขาทิ้งไปแล้วแต่วันนี้มันก็ยังไม่ทิ้งกู แต่ถ้ามันอยู่กับกูแล้วมันไม่มีความสุขอยู่กับเพื่อนมันมีความสุขยิ่งกว่าอยู่ด้วยกันทุกวันพูดคำว่าเบื่อถอนหายใจวันหนึ่งเป็นร้อยครั้งไอ้เหี้ยนี่อยู่ด้วยกันเนี่ยเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือนเนี่ยเคยนอนหอมแก้มวันวันละถึงเดือนละครั้งหรือเปล่า ไม่มีหรอก อ่ะจะบอกให้ไม่มีหรอก เดินหอมแก้มจับมือด้วยกันไม่มีหรอกกูทิ้งชีวิตเนี่ยอยากไปหาเพื่อนอยากไปหาพี่ไว้ไอ้เหี้ยพี่ อยากไปอ่ะอยากไปหาพี่อ่ะแต่ไปไม่ได้อ่ะเพื่อนเพื่อนพี่ๆกูแม่งแบบ มองกูแบบ เหี้ยห่างเหินอ่ะแบบเหี้ยแล้วคนเคยอยู่ด้วยกันมาไม่รู้กี่ปีอ่ะทั้งในคุกทั้งเพื่อนในคุกทั้งรุ่นพี่ที่อยู่ด้วยกันมาไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกันมาไม่รู้กี่ปีอ่ะกูห่างเขาอ่ะ กูห่างเขามาแบบอยู่กับครอบครัวแต่เขาก็เข้าใจเราอ่ะ แต่แบบไอ้เหี้ยมัน บางทีกูก็คิดถึงอ่ะคิดถึงทุกคนอ่ะแต่กูต้องมานั่งอยู่คนเดียวเพื่อนกูชวนไปนู่นไปนี่กูไปไม่ได้อะไรเงี้ย กูโคตรเกลียดเลยพวกที่ชอบมาชวนแบบเมียกูเที่ยวแล้วแบบโอ้โหไปเที่ยวกันไม่เที่ยวกันโอ้ยเนไม่ว่าหรอกนู่นนี่นั่น เวลามึงทะเลาะกับผัวมึงเองมึงต้องให้กูให้เมียกูช่วยเคลียร์เลยไอ้เย็ดแค่ ไอ้เหี้ย ชีวิตคู่กูอะใครเคลียร์ให้กูอะพวกมึงเหรอ ก็ไม่เป็นไรถ้าวันนี้หน้าที่คนรักมันจบไม่เป็นไรก็แค่ทำหน้าที่ของกับพ่อกับแม่พอแล้วก็ ปล่อยให้เขาไป เบื่ออยู่กับกูมันไม่มีดีหรอกเพราะว่ากูไม่มีอะไรเลยทุกวันเนี่ยตอนเนี้ยมีแต่หนี้สินมีแต่อะไรเยอะแยะมากมายนะ พูดตรงชีวิตกูไม่สบาย นะ เอาเป็นว่าเนี่ยรู้แล้วนะรู้ความเหี้ยของกูนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไป ว่าเขาว่าทำไมพี่เที่ยวอย่างงู้นพี่เที่ยวอย่างนี้เพราะกูล้างผ่านมันเป็น พอพี่ล้างผ่านพอกูล้างผ่านมันมาเยอะแล้วนะเป็นล้านไอ้ยี่หมดกับกูไปเป็นล้าน กับการกระทำเหี้ยของกูตอนที่ติดพนันบอลตอนนู้นตอนนี้ตอนนี้ตอนนั้น นะ แต่ถามว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะไรได้ไหมมันไม่รู้แล้วเพราะกูบอกมาแล้วว่าไม่เป็นไร ตอนที่เวลามีเป็นอะไรเงี้ยกูไม่ใช่ระบายมันแล้วเวลาระบายแล้วก็โดนด่ากูเอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวจะเก็บไว้ในใจแล้วกัน เคยเตือนมาแล้วว่าจำไว้นะ จำไว้นะ ให้ไปถามอีจี้ได้นะอีจี้นี่คือแฟนเก่าที่เป็นเพื่อนกับยูตอนนี้ให้ไปถามอีจี้ได้นะบท ที่กูบอกคิดว่ากูรับไหวแล้วกับการจากไป กูก็รับไหวแล้ว ถ้าอยากจะไปบอกกูเลยกูรับไหว ขอกูเต็มที่ขอกูเดือนหนึ่งขอกูเจ็บอยู่กับตัวเองในห้องในเดือนหนึ่งพอแล้ว แล้วกูจะเป็นคนใหม่ดู